สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เลยดูคลิปคุณเกียร์แซบนะคะว่ามีผัดไทยรสเด็ดซ่อนอยู่ในซอยเอกชัย 76 ซึ่งก็อยู่แถวแถวบ้านนั่นเอง ก็เลยจะลองมาลุยดู วิธีมาก็คือมาให้ถึงปากซอยเอกชัย 76 ก่อนนะคะ แล้วก็พึ่ง Google Map เอาเพราะว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ในซอยค่อนข้างลึกลับนิดนึง แต่ไม่เกินความสามารถค่ะ ลักษณะร้านที่วันนี้เราเข้าไปก็จะเป็นตึกแถวนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ มีคุณป้าเป็นเจ้าของร้านนะคะ จอดรถหน้าบ้านได้หรือแอบไปจอดที่ตึกแถวที่ไม่มีคนอยู่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในซอยนั้นจะเป็นอารมณ์ประมาณซอยตึกแถวอะเนี่ยค่ะ เมนูมีไม่มากแต่น่ากินและก็ราคาเบาหวิว หลักๆก็จะมีผัดไทยปกตินะคะ ผัดไทยไชยา แล้วก็ผัดไทยไชยาไข่เค็มซึ่งมีคนแนะนำว่าเลือกให้เส้นเอาเส้นวุ้นเส้นนะคะ จะเด็ดสุด ข้าวผัดน้ำพริกปลาทู ข้าวผัดปลาเค็ม ข้าวผัดมันกุ้ง แล้วก็ราดหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอื่นๆของร้านนี้ ชาเย็นปักใต้อันนี้แนะนำเลยค่ะ อร่อยมาก หอมมากนะคะ 20 บาทเอง มาแล้วผัดไทยนะคะ วุ้นเส้นไชยาไข่เค็ม คือเอาจัดเต็มจัดเต็มแม็ก ควันขโมงมาเลยนะคะ เรียกว่าอร่อยโดยไม่ต้องปรุงค่ะ คุณป้าก็จะมีเครื่องปรุงมาให้บ้างบางส่วนนะคะ แต่ว่าไม่ต้องปรุงค่ะ อันนี้คือกินเลยค่ะ อร่อย เรียกว่าอร่อยกว่าผัดไทยชื่อดังๆที่ไปกินมา อันนี้ก็คือมัทฉะหอมมากค่ะ 20 บาท มัทฉะชาเขียว ส่วนของคุณแม่นะคะ ก็มีคุณแม่ไปด้วยค่ะ คุณแม่ก็สั่งเป็น
ชาอร่อยร้านนี้
อันนี้ชานะคะ ชาปักใต้ค่ะหอมเหมือนกันค่ะเจ้มจน
มีคนบอกมาแล้วว่าชาอร่อย
เจ้มจน 20 บาทเท่านั้นนะคะ ราดหน้าอันนี้คือแม่อยากกินราดหน้าสั่งมาปุ๊บเซอร์ไพรส์ค่ะ คือหมูมันดีมาก หมูนุ่มมากนะคะ ไม่ต้องปรุงค่ะ ผักสดกรอบ หมูนุ่ม เต็ม จัดเต็มในราคาเพียง 40 บาท ได้คุยกับลูกชายของคุณป้าซึ่งเป็นพ่อครัวราดหน้าก็คือเป็นคนที่มีความลุ่มหลงในการทำอาหารนะคะ มีความรู้ด้านอาหารมากๆเลย เรียกว่าถ้าคนที่มากินร้านนี้เนี่ยต้องได้ของที่มันมีคุณภาพแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ราดหน้าเยอะมากค่ะ สรุปก็คือ ถ้าจะมาร้านนี้ก็คือหาทางมาให้ถึงปากซอยเอกชัย 76 นะคะ ถนนเอกชัยย่านบางบอน แล้วก็ใช้ Google Map ช่วยค้นหาร้านชื่อคุ้มย่าเปรม หรือร้านผัดไทยไชยาก็ได้ค่ะ เข้ามานิดเดียวค่ะ เดี๋ยวก็เจอค่ะ